นะตอนนี้ที่แก่นมะกรูดนะครับณตอนนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าโดนสั่งปิดมานาน วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ครับนี่คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ นะครับก็ตอนนี้ก็มีน้ำล้นอยู่นะครับยังพอ ต้นไม้ยักษ์นะครับ ที่อำเภอบ้านไร่นู่นครับ สูงสุด ต้นไม้ยักษ์นะครับ ที่อำเภอบ้านไร่ นี่เรามาถึง นู่นครับ สูงสุดสอย ต้นหมากคุ้มไปหมด ไม่ใช่มีเฉพาะบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับต้นหมากสูงแบบนี้หมดนะครับ และมีต้นไม้ยักษ์อยู่ตรงนี้ต้นเดียว แล้วก็มีต้นยางต้นอะไรเยอะแยะหมดครับ นี่คือผู้ริเริ่มนะครับ นายเฮียงชาวป่า บนนี้เป็นต้นหมากโอ้โห สูงมากครับ และนี่มากครับ ตอนนี้ลูกกำลังสุกร่วง ดูนะครับ นู่นสูงสุดแหงนคอตั้งบา ไปหัวแล้ว โอ้โห ครับ นี่ต้นหมากล้อมรอบ ต้นหมากสูงมากครับ คงไม่มีปัญญาขึ้นไปเอาแต่มั้ง นะครับ เดี๋ยวเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าต้นลูกอะไรนะ ส้ม จะเป็นส้มหรือมั้ง โอ้ ส้มโอครับ นี่ เอ๊ะส้มโอพันธุ์อะไร ลูกเล็กๆต้นยางต้นน่อง ดูต้นยางนะครับ สูงนู่น สุดๆ นี่นางเอกว่าความตามท้องเรื่อง ครับนี่ คือบริเวณที่ ต้นไม้ยักษ์นะครับ ก็จะมีคลอง น้ำไหลไปด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ทางด้านโน้น ทางในไปมาแล้วนะครับ จะเป็นตลาดขายของ ฝากของกินเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สวยครับบรรยากาศดีครับ ไม่สิบยี่สิบบาทนี่เราก็ถือว่าไม่แพงหรอกเราก็กินได้อยู่อย่างนี้เนาะ
ขายส่งสิบบาท ถูกครับของที่นี่นะครับ
อืม
แต่แพงมากถ้าแพงมากรอกินทุเรียนดีกว่า
ใช่ ครับนี่คือเส้นทางเข้ามาแก่นมะกรูดนะครับ ระยะทางก็ ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าเส้นทางมันจะคดเคี้ยว มีบางช่วงสูงชันมากนะครับ มีป่าตองออกนะครับ เออมาแล้วนะครับ โค้ง มาเสียครับอีกโค้งครับโค้งหักศอกเอ๊บ หัวรถสวนอย่างเดียวครับ ไป ข้างหน้านี่อันตรายที่สุดครับโค้งนี้นะครับ หักศอกทางตรง ระวังเอ๊บเอ้ยโอ้โหดูไฟนะครับ นี่สีแดงก็คือเขตอันตราย เวลามาแก่นมะกรูดต้องระวังตรงนี้นะครับถ้ารถไม่แข็งแรงรถไม่มีแรงถอยหลังครับ ครับนี่คือวีรบุรุษแห่งห้วยขาแข้ง ท่านสืบ นาคสถีรนะครับ รูปท่านยืนสง่างามอยู่ที่ แก่นมะกรูดตรงนี้นะครับ นี่คือผู้ที่ทำให้ ห้วยขาแข้งได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับท่านก็ เป็นที่ นับถือเป็นที่ยอมรับของ คนทั่วไปนะครับ นี่คือ แหล่งเที่ยวรอบๆแก่นมะกรูดจะมีแค่นี้ครับ ตรงนี้เป็นวัวแดง ด้านโน้นเป็นควายป่า ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ปรับปรุงไม่มีดอกไม้ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ครับ ตอนนี้ก็ มาวันนี้ก็ไม่ได้พักนะครับเขาไม่ให้พักก็ปิดหมดถามดูรีสอร์ทแถวนี้บอกปิดหมด นี่คือสนาม บริเวณสนามที่เคยกางเต็นท์อยู่ก็ มีเด็กเล่นฟุตบอลอยู่นะครับ ไม่ได้เปิดให้ทำอะไร ร้านค้าตรงนั้นก็ โล่งนะครับเงียบ วันนี้มีรถผมมาคันเดียวนะครับ เจ็ดผู้ยิ่งใหญ่ก็อยู่เหมือนเดิม ด้านโน้นก็จะเป็น อันนี้เป็นวัวแดงครับเนี่ย เจ็ดผู้ยิ่งใหญ่วัวแดง ด้านโน้นก็จะเป็น ควายป่า นะครับ ควายป่านี้ก็ เป็นเสือโคร่ง ครับ ครับนี้เรามาถึงวัด ถ้ำเขาวงนะครับ นี่คือบริเวณ รอบๆหน้าถ้ำนะครับ ก็ยังสวยๆเหมือนเดิมนะครับ มาสองครั้งสามครั้งก็ยังสวย
โอ้โหอ่ะ ให้หน่อย นี่ ชี้ชี้ ปะ
ครับนี่คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ นะครับก็ตอนนี้ก็มีน้ำล้นอยู่นะครับยังพอมีน้ำอยู่ ก็มีแค่นี้นะครับ ไหลมา อันนี้ก็ นี่ทำด้วย โอ้มีสิงช้างล่างด้วย ไม่มีคนไปนอนไปเล่น มีสินค้าให้ด้วย นี่คือ ด้านหน้าดูด้านหลังนะครับ น้ำก็น้อยอยู่ แต่ก็พอเล่นได้น้ำเริ่มใสแล้ว นี่นะครับ ครับวันนี้เรามาบ้านไร่ชายเขาบ้านชายเขานะครับ ที่แถวอำเภอลานสัก อุทัยธานีนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ ก็ มีจุดชมวิว นะครับมีที่ มีร้านอาหารมีที่นั่ง รับประทาน สบายๆครับแต่ตอนนี้ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็ได้ใหม่ๆบอกว่า ให้หมดฝนก่อนพอพอเริ่มหนาวๆเข้ามาก็ จะเปิดให้กางเต็นท์ได้ ตอนนี้ยังไม่เปิดบริการครับ วันนี้ที่มานี่คือวันที่สองพฤศจิกายังไม่เปิดเลยครับ นี่ตาลคู่สวยมากครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านชายเขานะครับ ก็บรรยากาศสวย น่ามาพักผ่อนเพราะว่ามันมีภูเขารอบเลย ตอนนี้จะขึ้นไปบนจุดชมวิวนะครับ เพื่อจะได้ดูทิวทัศน์ข้างบน กว้างๆ นะครับนี่พอ ขึ้นมาแล้วจะเริ่มจากตาลคู่นะครับ ตาลคู่สวยมากครับ แม่แม่ ครับนี่คือบริเวณรอบๆตรงนี้ฝนตกแล้วนะครับ <laughs> ฝนตก นะครับนี่ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ก็ได้บรรยากาศสวยดีครับ นู่นสวยครับ นี่คือบริเวณจุดชมวิวด้านบนนี่นะครับ มีดอกไม้ ฝนตกแล้ว ครับนี่คือคือที่นั่งพักรับประทานอาหาร นี่ รักตลอดกาลตาลคู่นะครับ มีตาลคู่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาถ่ายรูปตรงนี้ก็จะ ก็บอกจะรักกันตลอดกาล ตาลคู่นะครับ ก็สวยครับ นี่เราดูบรรยากาศด้านล่าง นี่ครับเป็นต้นตาล นี่อยู่ระหว่างต้นตาลตาลคู่ นี่ก็จะเป็นสวนดอกมะลิสวนดอกไม้ นี่ครับรักตลอดกาลตาลคู่ ตอนนี้นางเอกว่าความตามท้องเรื่องกำลังเพลิดเพลิน ครับ ภูเขา โอบ ล้อมสวยมากครับ ให้ดูตาลซะหน่อยโน่นนะครับสูง เสร็จฟ้าครับ อันนี้ต้นแค่นี้ต้นตัวเมียเขาว่างั้น